ตอนนี้มีประเด็นร้อนแรงที่ทางฝั่งกัมพูชาได้ยื่นฟ้องต่อศาลโลกเกี่ยวกับการขอขึ้นทะเบียนปราสาทสามแห่งเป็นมรดกโลกครับ และหนึ่งในนั้นก็คือปราสาทตาเมือนธมซึ่งตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยของเรานี่แหละครับ
อ๋อ แล้วทางเรามีการตอบโต้เรื่องนี้อย่างไรบ้างคะ
ทางกองทัพบกของเราได้ออกมาตอบโต้ผ่านทางเพจ Facebook อย่างเป็นทางการเลยครับ โดยมีการโพสต์แบนเนอร์พร้อมข้อความที่ชัดเจนและหนักแน่นว่า ปราสาทตาเมือนธมเป็นมรดกของโบราณที่ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินไทย พร้อมระบุตำแหน่งชัดเจนว่าตั้งอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ครับ ทางทีมโฆษกของกองทัพบกยังได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าปราสาทแห่งนี้เป็นโบราณสถานที่สำคัญของไทย ไม่ใช่แค่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นหลักฐานทางวัฒนธรรมที่สะท้อนอารยธรรมของโบราณที่เคยรุ่งเรืองในแถบนี้ด้วยครับ
แล้วตัวปราสาทสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ทางนักโบราณคดีคาดการณ์ว่าน่าจะสร้างขึ้นมาราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือประมาณ เก้าร้อย กว่าปีมาแล้วครับ เป็นศิลปะแบบบาปบน และถูกใช้เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู จุดศูนย์กลางของพิธีกรรมคือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นการแทนองค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู นอกจากนี้ภายในปราสาทยังมีท่อระบายน้ำศักดิ์สิทธิ์ มีห้องสมุดโบราณ และมีสระน้ำโบราณอยู่ด้านนอกด้วยครับ
มีหลักฐานอะไรที่ยืนยันว่าปราสาทนี้เป็นของไทยบ้างคะ
หลักฐานของเราแน่นมากครับ กรมศิลปากรของไทยได้ยืนยันตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วว่า ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในฝั่งประเทศไทยอย่างชัดเจน และที่สำคัญคือเราได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติไทยมาตั้งแต่ปี พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วครับ ใช่ครับ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรือกว่า เก้าสิบ ปีมาแล้ว โดยเราอ้างอิงตามแผนที่มาตรฐานสากลที่ใช้สันปันนามเป็นเส้นแบ่งเขตแดน และพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปากรที่ ห้า ปราจีนบุรีมาโดยตลอด มีการบูรณะซ่อมแซมอย่างต่อเนื่อง
แล้วทางกัมพูชาเขารู้เรื่องนี้มาตลอดไหมคะ
เขารู้มาตลอดเลยครับ แถมโบราณวัตถุที่ขุดพบจากบริเวณนี้ก็ถูกนำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสุรินทร์ด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททก็ยังมีการจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในบริเวณนี้ด้วย เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาศึกษาด้วยตัวเอง และประเด็นที่สำคัญที่สุดคือการขึ้นทะเบียนปราสาทแห่งนี้เป็นโบราณสถานของไทย เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซะอีกครับ พูดง่ายๆคือเราขึ้นทะเบียนปราสาทแห่งนี้ก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะถือกำเนิดขึ้นซะอีก นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดถึงบทบาทของไทย ในการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมนี้มาอย่างยาวนานครับ
แล้วอย่างนี้คนไทยเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะกับเรื่องนี้
หลังจากที่โพสต์ของกองทัพบกเผยแพร่ออกไป คนไทยก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากครับ หลายคนก็ตั้งคำถามว่าในเมื่อปราสาทอยู่ในพื้นที่ประเทศไทย ทำไมถึงต้องให้ทหารเขมรเข้ามาลาดตระเวนร่วมด้วย เหมือนแบ่งกันคนละครึ่ง ซึ่งมันไม่ถูกต้อง และควรจะไม่ให้ทหารเขมรเข้ามาในพื้นที่เลย บางคนก็เสนอว่าถ้าคนเขมรอยากมาเที่ยวก็ต้องเก็บค่าผ่านประตู และสร้างรั้วกั้นถาวรไปเลย นอกจากนี้ยังมีความกังวลว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันอาจจะมีแผนจะยกดินแดนให้เขมรหรือไม่ เพราะดูเหมือนมีการผ่อนปรนมากขึ้นเรื่อยๆ และกลัวว่าหากเราไม่แสดงจุดยืนที่แข็งแกร่งพอ ก็อาจจะเสียดินแดนไปเหมือนในอดีตได้ครับ
ทางด้านกองทัพเองก็มีท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องนี้ครับ คุณวาสนานาน่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้เคยโพสต์ข้อความว่าแม่ทัพภาคที่สองได้เตือนทหารไทยที่ดูแลปราสาทตาเมือนว่าอย่าได้ประมาทและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ท่านย้ำว่าอะไรที่อนุโลมไม่ได้ก็คือต้องไม่ได้ และปราสาทแห่งนี้อยู่ในเขตประเทศไทยมาตั้งแต่มีประเทศไทย เราต้องรักษาไว้และถอยไม่ได้เด็ดขาด
แสดงว่าจุดยืนของกองทัพเราแข็งแกร่งและชัดเจนมากนะคะ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือเรื่องการเมืองภายในของเรานี่แหละค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ล่าสุดทางพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนได้ออกมาโจมตีกลุ่มรวมพลังแผ่นดิน โดยอ้างว่ากลุ่มนี้ชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้มีการรัฐประหาร ซึ่งทางกลุ่มรวมพลังแผ่นดินก็ได้ออกมาตอบโต้และชี้แจงข้อเท็จจริง รวมถึงเปิดเผยเบื้องหลังการยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ด้วยครับ คุณจตุพร พรหมพันธ์ ในฐานะวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ก็ได้ออกมาไลฟ์ Facebook โจมตี กลุ่มคนที่อวดอ้างว่าเป็นนักประชาธิปไตยแต่จอมปลอมที่พยายามฉวยโอกาสหยิบคำพูดจากการปราศัยเพียงบางคำมาปลุกปั่นใส่ร้ายว่ากลุ่มรวมพลังนั้นเรียกร้องให้เกิดการรัฐประหาร
แล้วความจริงเป็นอย่างไรคะ
คุณจตุพรย้ำเลยครับว่าเขาได้แสดงจุดยืนในทุกรายการทีวีที่ไปออก ว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่เอารัฐประหาร และการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังนั้นก็ไม่มีแกนนำ ทุกคนมารวมตัวกันด้วยใจเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และก่อนจะเปิดเวทีปราศัยก็ได้มีการแถลงข่าวอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่เอารัฐประหาร ส่วนเรื่องของคุณสนธิลิ้มทองกุลขึ้นปราศัยบนเวทีนั้น คุณแก้วสรรอาติโพธิได้ชี้แจงว่าเป็นการเชิญมาในฐานะวิทยากรเท่านั้น และคุณสนธิเองก็พูดชัดเจนว่าไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติ ท่านบอกเพียงว่าถ้าวิกฤตการเมืองแก้ไขไม่ได้ ทหารจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขา แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าเอาพลเอกมาบริหารประเทศอีก ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแทน
ฟังดูเหมือนคุณจตุพรเขาก็มีประสบการณ์ตรงเรื่องการรัฐประหารด้วยใช่ไหมคะ
มีประสบการณ์ตรงมากเลยครับ คุณจตุพรเล่าว่าในช่วงก่อนการยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นท่านเป็นรองโฆษกพรรคเพื่อไทย ได้เคยโทรศัพท์ไปแจ้งคุณภูมิธรรมเพื่อรายงานข่าวการเคลื่อนกำลังพลของทหาร แต่คุณภูมิธรรมกลับยืนยันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งสุดท้ายก็ถูกยึดอำนาจไปโดยที่ไม่มีใครตั้งตัวทัน
คุณจตุพรยังได้ย้ำด้วยครับว่าพรรคเพื่อไทยที่บอกว่าเกลียดการรัฐประหาร แต่สุดท้ายกลับไปตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับกลุ่มที่เคยเป่านกหวีดเรียกร้องรัฐประหาร แถมยังให้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นแกนนำกปปส มานั่งเป็นรัฐมนตรี และยังเป็นพยานให้คุณทักษิณในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อีกด้วย
ก็เลยเหมือนกับว่าสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำมันขัดกันเหรอคะ
ใช่เลยครับ และเขายังพูดถึงคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรของพรรคประชาชนด้วยว่า ถ้าพรรคประชาชนต้องการจะหยุดยั้งการรัฐประหารจริง ทำไมถึงใช้กลไกของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นผลพวงจากการรัฐประหาร มาเป็นเครื่องมือเล่นงานนักการเมืองคนอื่นอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณศักดิ์สยามชิดชอบ หรือแม้แต่การยื่นถอดถอนพลเอกประยุทธ์
คุณจตุพรยังยกตัวอย่างอีกว่า ตอนที่พรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้าน อยากจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลกรณีคลิปหลุดของนายกรัฐมนตรี แต่พรรคเพื่อไทยกับคุณวิโรจน์กลับไม่ร่วมมือด้วย ทำท่าทีอึกอักเล่นตัว คุณจตุพรจึงตั้งคำถามว่า นี่คือการเมืองแบบที่บอกว่าเป็นความหวังของประชาชนหรือ
ฟังดูเหมือนมีความไม่เข้าใจกันเยอะเลยนะครับ คุณจตุพรได้ท้าทายบรรดารัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ที่ชอบพูดว่าต่อต้านรัฐประหารว่าถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นจริง ขอให้อยู่กันให้ครบอย่าหนี และท่านยังกล่าวหาด้วยว่า คนพวกนี้ไม่ได้เกลียดการรัฐประหารจริง เพราะได้ร่วมมือกับพวกทำรัฐประหารมาตั้งแต่ต้นแล้ว โดยอ้างถึงเหตุการณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่ามีการสมคบคิดกันรัฐประหาร ด้วยการขนคนออกจากการชุมนุมที่ถนนอักษะ แล้วก็มาตั้งรัฐบาลร่วมกันในภายหลัง ส่วนสถานการณ์ในอนาคต คุณจตุพรกล่าวว่าเมื่อเรียกร้องให้นายกลาออกแล้ว แต่ท่านยังไม่ยอมออก ดังนั้นกลุ่มรวมพลังงอ จะมีการยกระดับการชุมนุมขับไล่นายกให้เข้มข้นขึ้น โดยจะมีการหารือกันอีกครั้ง และจะรอให้ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคำร้องของสวให้เสร็จสิ้นเสียก่อน
ดูท่าเรื่องนี้ก็คงยังไม่จบง่ายๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ทั้งสถานการณ์ชายแดน และสถานการณ์การเมืองภายในประเทศตอนนี้ร้อนแรงอย่างยิ่ง เราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวที่เจาะลึกแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ